โอ้ย
คนไหม
โอ้ย
ลบ สวยเพื่อน
เอา <laughs> เจอคนเจอคนเจอคนแล้ว นี่แน่
เราต้อง support จากระยะ
ชนยังชนยัง เอากลายเป็นกล่องแล้ว นี่อัดหน้ามึง ยิงหัวไม่โดนอ่ะยิงตัวอย่างเดียวครับ
อันนี้เขาเรียกว่าไม่ได้จับนานมันต้องมีพลาดบ้าง
อืม ไม่มีคนมาลงเลยตรงนี้
เซ็นทรัล
ปกติคนต้องเยอะนะตรงนี้ ไม่มีใครลงเลย ไปลงไหนกัน วงฟ้าแน่นอนเลย
ว้าวจากผู้ติดตามสองร้อยตอนนี้อยู่อยู่ที่เก้าร้อยละจะพันละ
โอ้โห แตก แตกไปแล้วหนึ่งเมื่อกี้
มีใครติดตามพี่ตั้งแต่แรกๆบ้างเนี่ย
เออในนี้ ในนี้ มีแต่เรามั้ง
ใคร ผมติดตามพี่ตั้งแต่สองเดือนกว่าแล้ว
หนู เหรอ สองเดือนเองเหรอ
เออพี่ปั๊มได้เร็วมากเลยนะผู้ติดตามเนี่ย
มัน มันเยอะกว่านั้นหรือเปล่า <laughs> พี่ว่า มันไม่ใช่สองเดือนนะ
น่าจะนะ
ตั้งแต่พี่เริ่ม เออ พี่เริ่ม stream ประมาณสามสี่เดือนแล้วแหละ ประมาณนี้แหละ
เอ่องั้นเดี๋ยวไปดูคลิปที่พี่คลิปที่ผมเล่นกับพี่ตอนลงครั้งแรกๆก่อน
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เอ๊ะ
ขอยาเลย กระเป๋าเต็ม
คนยาว
กระเป๋าเต็ม ไม่มีใครมาจริงดิ
ไม่มีไม่มีนั่นนั่นน่ะพี่เห็นไหมน่ะ
ไหนไหน เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว นี่บ้านข้างหน้าพี่เนี่ย
อ่า
มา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 พี่ไปซ้าย เราเข้าขวา อยู่ในนี้แหละ เอาหาอยู่ในบ้าน
ถือปืนรอพี่เลย
มามามาซ้อน มาซ้อน มาซ้อน โอ้โห ของหายโคตรไว เกิน เกิน สายหลุดเอ้ย รูดไปอย่างไวเลยปุ๊บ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 ปั๊บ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 
หายตัว
โอ้โห เยี่ยมเลย โคตรตึงเลยปืนฮิวสองเอานั่น
ได้เวลา support เพื่อน
โอ้โดด โดดลงไปแล้วก็ เอ้ย โอ้ยอะไรวะกำลังจะขึ้นเลย ไปไหนท่านป้อมไปไหน
กันกระสุน
มีคนยิงกันน่ะเห็นเบ้าเห็นเบ้าถนนข้างหน้านี่ นี่นี่นี่ข้างหน้าเนี่ยกำลังวิ่งเข้าบ้านเร็ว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 ตามมาตามมา เนี่ยอยู่บ้านเนี่ย
ไปช่วยธนู เย้
โอ้ย
คุณไหม
โอ้ย
ลบ
ทำทีลอยอ่ะ
อุ้ยทำไมเวลาเข้าชาร์จมันแหลกจังเลย
มีคนมีคน โน่นโน่นโน่นยิงกันอยู่ ตายเรียบร้อยเกือบแตก ไปแล้วไปแล้วอยู่ไหนอยู่ไหน กี่คน
วางกองไฟ
กี่คนอยู่ไหนเห็นแล้วเห็นแล้วมาเลยเด้อเร็วขี้ลุย เอา <laughs> ไอ
เยี่ยมเลย
้ เป็นไงสิงมอไซค์ ชนไปแล้วสอง ไม่ให้ไปด้วยหรอก <laughs> เจอคนเจอคนเจอคนแล้ว นี่แน่
เราต้อง support จากระยะ
ชนยังชนยัง เอ้ากลายเป็นกล่องแล้ว อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านขึ้นหน่อย บ้านนี้ด้วย
โอ้ไอวอลหนึ่งลูกอะไรเนี่ย โอ้
บ้านนู้นด้วย นี่อัดหน้ามึง โอ้ไอวอลเพียบเลย
ขอขอ ขอไอ้บ้างไอ้วอ
มามาไอวอลมาเอามาเอา
ในบ้านในบ้าน
ไอวอลอยู่นี่สามลูกมาเอา
โอ้
มอไซค์พี่ไปไหนแล้ววะ <laughs>
นะ
ใครปล้นมอไซค์พี่ <coughs> อุ้ย เฮ้ย เกิน
จะเล่นบนเขาเลยอ่ะ คนนี้มันจะเล่นบนเขาอ่ะ
ช่วยด้วย โอ้ย โดนระเบิด ช่วยด้วย
ระเบิดใคร
อยู่นี่ตัวหนึ่ง อยู่กับพี่เนี่ย
กำลังไปอีกร้อยสามสิบเมตร
โอ้โห ไอวอหายหมดเลย
ชุบได้ชุบได้ชุบได้ชุบพี่เราเลยชุบพี่เราเลย
ไปไปวิ่งไปดูหน่อยศพพี่เนี่ย
ไม่มีปืนชาร์จมีแค่ปืนเดียว ปืนหิวสองกระบอกไม่น่า
เฮ้ย มันอยู่ในบ้านข้างหน้าพี่เนี่ย ไม่มีปืนด้วยโอ้โห ไปดีกว่า ตายแน่นอน จังหวะนี้ตายแน่นอน ระวังข้างบน ไปหาปืนก่อน ฮัลโหล
พี่บนบ้านเลย
อุ้ย บนบ้านนู้น ฝั่งนู้น ฝั่งนู้น เออ
วู้เลือดเหลือสิบแปดเหลือเชื่อ
มียาเปล่า ขอยาหน่อย <laughs> ก็ได้ละ ปืนอยู่ไหนก่อน โอ้โอ้ตายตายตายไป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  โอ้ย ไม่มีปืน
เฮ้ย
ไม่มียาด้วย
รอดได้ไงวะ
มีไอวอลเปล่า
ไม่มีแล้วพี่ไอวอลลูกสุดท้ายผมไปแล้ว
หุย
สวย
โอ้โห อะไรวะเนี่ย
We do it big and we do it however we like. This how it was made for the real. I swear to God that I'm serious. Me and my team, we be ready, we shooting to kill.